สวัสดีครับวิดีโอข้อนี้มีคนถามเกี่ยวกับข่าวล่าสุดเข้ามาว่าที่ได้ยินว่า US GDP quarter 1เนี่ยติดลบไป 1.4% อันนี้เกิดอะไรขึ้น แล้วมันเป็นอะไรที่เราควรจะต้องกังวลไหม ยอมรับตามตรงเลยนะครับไอตอนที่มีคนถามเนี่ยตอนนั้นน่ะผมยังไม่ทราบข่าว ก็คือยังตกข่าวอยู่ทันทีที่ได้ยินก็งงเฮ้ยจริงเหรอวะคือแบบติดลบ 1.4% เลยนะไตรมาส1เนี่ยนะเทียบกับไตรมาส4เพราะไตรมาส4เนี่ยเรายังเห็นอยู่เลยว่า GDP มันยังเติบโตถูกไหมครับมันจะแบบโอเคละมันมีเรื่องเงินเฟ้อแต่เราก็ยังเห็นว่ามันเติบโตแล้ว quarter 1เนี่ยโควิดมันก็คลี่คลายใช่ป่ะแล้วเราก็เห็นว่าการท่องเที่ยวเพิ่มขึ้น consumer confidence ตัวเลขเนี่ยความมั่นใจของผู้บริโภคใน US ก็ยังสูงอยู่นี่นะครับผมก็งงเหมือนกันเฮ้ยจริงเหรอ quarter 1ติดลบเลยครับอันนี้ก็เป็นอะไรที่น่าตกใจเหมือนกัน ทีนี้ผมก็เลยอ่ะไปลองหารายละเอียดที่มันมากขึ้นอีกนิดนึง คือไปดูว่าไอ้ตัวเลขพวกนี้มันมาจากไหนก็ไปพบว่าโอเคเขาเนี่ยประกาศตัวเลขนี้มาจาก Bureau of Economic Analysis ซึ่งเป็นหน่วยงานภาครัฐของ US พอไปอ่านในรายละเอียดจริงๆเนี่ยมันก็ค่อยยังชั่วหน่อย จริงๆสถานการณ์เนี่ยมันก็ไม่ได้เลวร้ายขนาดนั้น เดี๋ยวผมเปิดตัว report นั้นแล้วก็อ่านไปพร้อมๆกันเลยแล้วกันนะครับ อันนี้คือหน้าตาตัวรายงานนะครับของ Bureau of Economic Analysis เนาะนะครับเป็นข่าว News Release วันที่ 28 April 2022 นะครับวันที่ผมถ่ายวิดีโออยู่นี่ก็วันที่ 2 เมษนะก็คือวันหยุดนะครับชดเชยวันแรงงานนี่แหละก็เลยมีเวลาถ่าย สิ่งที่เขาคุยกันในรายงานนี้ก็คือเป็น GDP นะครับสำหรับ first quarter 2022 เป็น advanced estimate คือเป็นการประมาณการล่วงหน้านะครับตัวเลขที่ชัดเจนยังไม่มา แต่ว่าโอเคแหละประมาณการก็ยังดีนะครับอันนี้คือ wording แรกเลยที่ผมเจอว่ามันไม่เหมือน คือเข้าใจผิดจากข่าวก็คืออันนี้เขาบอกว่า real GDP real gross domestic product นะครับ decrease at an annual rate of 1.4% ไอ้ตัวเนี้ย มันมีความแตกต่างกัน คือในตอนแรกที่ผมเห็นในข่าวเนี่ยผมนึกว่ามันหมายถึงว่าเป็น GDP คือตัวเลข GDP เลยอะติดลบ แต่ถ้าเห็นอย่างเงี้ยก็คือไม่ใช่นะครับ real GDP คือเป็น GDP ที่ตัดผลของเงินเฟ้อ อย่างเงินเฟ้อในช่วงไตรมาสหนึ่งที่ผ่านมาเนี่ยมัน 8%ถูกไหมหมายความว่าจริง ๆ แล้ว GDP เนี่ยเติบโตเหมือนกันแหละนะครับ แต่ว่าอาจจะเติบโตน้อยกว่าเงินเฟ้อนะ ก็ถ้าเกิดเห็นเลขอย่างนี้ก็คือโอเค GDP มันโต 6.6%แต่เงินเฟ้อมัน 8% real GDP มันก็เลยลบ 1.4 นะครับ ซึ่งจริงๆ ถามว่ามันแปลว่ามันเป็นเรื่องดีไหม มันก็ไม่ใช่เรื่องดีหรอกนะครับ เอาตรงๆก็คือไม่ใช่เรื่องดี แต่อย่างน้อยๆ มันก็ไม่ได้เลวร้ายขนาดตอนแรกที่ได้ยิน เพราะตอนแรกได้ยินว่า GDP ลบเลยเนี่ยคือโอ้โหนึกว่าอาการหนักมากนะครับ อันนี้ก็คือดีขึ้นมาหน่อยนะ แต่ก็ยังไม่ได้ว่าแปลว่าดีนะครับก็คร่าวๆประมาณนี้ อันนี้เขาก็ให้ดูนะว่า real GDP เนี่ยไอ้ quarter ที่ผ่านมาเป็นยังไงกันบ้างนะครับ 2020 นี่ไอ้ช่วง Q1 Q2 นี่หนักสุดก็ฟื้นกลับขึ้นมาถูกไหมแล้วก็ล่าสุดนี้คืออันนี้นะครับโอเคทีนี้ detail คร่าวๆเนี่ยเขาก็บอกอยู่ว่าโอเค decrease in real GDP เนี่ย มันเกิดเรื่องอะไรเกิดขึ้นนะครับไส้ในของการที่ real GDP มันลดเนี่ยเขาก็บอกว่าหนึ่งเลยก็คือมี decrease in private inventory นะครับ investment ไอ้ private inventory investment เนี่ยปกติก็คือหมายถึงพวกสต็อกสินค้าเขาก็จะดูว่า บริษัทต่างๆเนี่ยมีการเพิ่มสต็อกสินค้าไหมนะครับ ถ้าเกิดว่ามัน decrease ก็คือหมายถึงว่า inventory หรือระดับของสินค้าคงเหลือเนี่ยโดยภาพรวมมันลดลง ส่งออกลดลง Federal government spending ก็คือการใช้จ่ายเงินของภาครัฐ Federal นี่คือรัฐบาลกลางลดลง and state and local government spending ลดลงนะครับ ก็คืออันเนี้ยรัฐแล้วก็รัฐบาลท้องถิ่นนะครับ การ spending ก็คือการใช้จ่ายของภาครัฐพวกนี้ลดลงนะ While imports เขาบอกว่าไอ การนำเข้าสินค้า which are a subtraction to the calculation of GDP ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยไอ การนำเข้าเนี่ยมันจะหักออกจาก GDP นะครับ ถ้าส่งออกเนี่ยมันคือเหมือนทำให้ถ้าส่งออกเยอะ GDP บวก ถ้าเกิดนำเข้าเยอะ GDP ลบนะครับเขาบอกว่าไอการนำเข้าเนี่ย increase เห็นนะก็คือมากขึ้น แล้วก็จบประโยค มาถึงตรงนี้เนี่ยก็คือเขากำลังจะสื่อว่าไอการที่ real GDP ลดลงเนี่ยมันเป็นเรื่องของไอ้นี่นะ inventory น้อยลง ส่งออกน้อยลง รัฐบาลใช้เงินน้อยลง แล้วก็นำเข้าสูงขึ้นนะครับ ทีนี้เขาก็มีการขยายความเพิ่มเติมอีก ที่ไม่ได้เป็นต้นเหตุที่ทำให้ GDP ลดนะ แต่เขาพูดถึงรายการสำคัญอื่น ซึ่งก็คือ personal consumption expenditure อันนี้เนี่ยคือหมายถึงว่าการบริโภคส่วนบุคคลนะครับซึ่งอันนี้ก็คือผู้บริโภคกันแหละนะ อันเนี้ย และอะไรอีก non residential fixed investment ก็คือ fixed investment เนี่ยหมายถึงการลงทุนในพวกสินทรัพย์ถาวรนะครับ อย่างเช่นพวกเครื่องจักรนะ ถ้าเป็น non residential เนี่ยส่วนใหญ่คือพวกเครื่องจักรที่ดินอะไรอย่างเงี้ยนะครับ และ residential fixed investment นะครับ อันนี้ก็ส่วนใหญ่คำว่า residential นี่คือที่อยู่อาศัยเลย fixed investment ก็คือการลงทุนในอะไรอะสินทรัพย์ที่เป็นถาวร ส่วนใหญ่พวกนี้เนี่ยก็มักจะหมายถึงพวก construction สร้างบ้านนะครับ residential fixed investment increase เพิ่มขึ้น โอเคนะ เอาใหม่นะ ก็คือการใช้จ่ายการบริโภคนะครับ การลงทุนในพวกอะไรที่ไม่ใช่บ้าน พวกเครื่องจักร พวกเกี่ยวข้องกับธุรกิจเพิ่มขึ้น แล้วก็การลงทุนในตัวที่อยู่อาศัยเพิ่มขึ้น นอกเหนือจากนั้นเขาก็ยังมีรายละเอียดเพิ่มเติมอีกนะครับเขาก็มีการพูดถึงนะครับว่าเออโควิดเนี่ยมีผลกระทบยังไงกับ GDP นะเขาก็มีพูดถึงนะครับว่าเอ้เนี่ยการที่มันมีโอมิครอนระบาดก็ทำให้มันมี restriction มีการรบกวนกิจกรรมทางเศรษฐกิจนู่นนี่นะครับแล้วเขาก็จะมีพูดถึงด้วยว่าเอ๊ะไอ้ที่บอกว่า decrease in private inventory investment เนี่ยที่บอกว่าสต็อกสินค้าลดลงเนี่ยมันลดลงด้วย product อะไรนะครับ main เขาบอก mainly motor vehicle นะครับเห็นนะ retail trade ตืด within export ก็คือไอ้ในส่งออกเนี่ย ลดลงเรื่องอะไร non durable goods นะครับโอเค anyway นะครับก็คร่าวๆก็จะประมาณนี้แหละ มันก็จะมี detail ซึ่งถ้ามีความสนใจเนี่ยแนะนำให้ลองไปอ่านนะครับ increase in PCE ที่บอกว่า personal consumption ไอการบริโภคส่วนบุคคลเนี่ยเพิ่มขึ้นจากเรื่องอะไรเนี่ยเห็นไหมส่วนใหญ่เป็นเรื่องบริการนะ led by healthcare เป็นเรื่อง healthcare เป็นส่วนใหญ่นะครับเขาจะมี detail current dollar GDP เนี่ยเขาบอกว่าถ้าเกิดสมมติเอาแบบ ไม่นับเงินเฟ้อเนี่ยจริงๆเนี่ย GDP เนี่ย โต 6.5% นะครับประมาณนั้น แต่ว่าเนื่องจากว่าเงินเฟ้อมันสูงไงนะครับมันก็เลย หักกันไปมันก็เลยกลายเป็นตัวเลขติดลบนะครับโอเคนะเขาก็จะมีอธิบายอยู่ อ่ะ อ๋ออันนี้จริงๆ อันนี้ก็สำคัญนิดหนึ่งครับวันนี้เขาก็บอกอยู่ว่าเนี่ย personal income ก็คือพวกอะไรอะรายได้ของคนนะเพิ่มขึ้นน้อยลงอะไรเงี้ยจริงๆจริงๆอันนี้ก็ถือว่าสำคัญนะ แล้วก็ ไอ้ Data เนี่ยจริงๆเขาบอกอยู่ตะกี้ที่เราคุยคุยกันเนี่ยเขามีบอกอยู่นะว่าแบบให้ไปดู table 2นะครับ table 2นี่ก็คือ table 1 table 2 ก็อยู่แถวๆนี้แหละนะครับเขาก็เนี่ยนะเห็นนะเขาบอกว่าเนี่ย real GDP related measure percentage change ไอ้GDP เนี่ยที่บอกลบ 1.4 นี่ก็อยู่ตรงนี้ นะครับแต่ว่า personal consumption expenditure ที่บอกว่าไอการบริโภคสูงขึ้นขึ้นเนี่ยอยู่ตรงนี้นะครับอะไรสูงขึ้นจากอะไรบ้างนะครับ มันก็มีเขียนอยู่ durable good non durable good service 4.3 เห็นนะเห็นนะ มี domestic investment ลงทุนนะครับ ลงทุนในอะไร โอ้โห นี่ก็เยอะอยู่นะ non residential นะครับ มา lead มาโดย equipment เลย คือพวกเครื่องจักรเลย นะครับ เห็นนะนะครับเพราะว่านี่พวกตัวเลข import รายละเอียดเนี่ยก็ไปอ่านเอาเองแล้วกัน เราคร่าวๆประมาณนี้ อ่ะทีนี้ถอยกลับมาแล้วคุยกันนิดนึงว่าทำไมผมถึงพูดตะกี้นี้ว่าสถานการณ์เนี่ยมันไม่ได้ดูเลวร้ายขนาดนั้นล่ะ ก็เพราะว่าหลักๆแล้วนะครับ เท่าที่ผมดูเนี่ยหนึ่งเลยก็คือเราเห็นว่าไอ้ GDP มันลดจาก inventory ที่ลดลง inventory เนี่ยมันก็คือสต็อกสินค้าถูกไหมครับ แล้วการที่มันลดลงเนี่ยโอเคไอ้ inventory ระดับของ inventory เนี่ยปกติในระหว่างปีมันมีการแกว่งอยู่แล้วนะครับมันเป็นอะไรที่แบบไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้นนะครับ แล้วก็อย่าลืมว่าไอ้การที่ inventory มันลดลงเนี่ยมันก็อาจจะเป็นตัวบ่งชี้แค่ว่าเอ้ยความต้องการสินค้าบริการเนี่ยมันสูงมากเท่านั้นเองโอเคป่ะเพราะฉะนั้นมันไม่ได้สื่อสารว่าเออมันแบบ มีปัญหาแต่อย่างใดนะครับส่วน export ที่น้อยลงเนี่ยโอเคอันนี้ก็อาจจะมีประเด็นบ้างนะครับส่วนไอ้ government spending ที่บอกภาครัฐใช้เงินน้อยลงเนี่ยอันนี้มันเป็นเรื่องปกติ เพราะก่อนหน้านี้เนี่ยไอ้ช่วงที่มันมีโควิดอยู่เนี่ยเขาก็จะมีโครงการกระตุ้น โครงการที่แบบให้ความช่วยเหลือแบบตกงานให้เงินสนับสนุนนู่นนี่นั่นถูกไหมเพราะฉะนั้นการที่ไอ้โครงการเหล่านั้นเนี่ยตอนนี้มันจบแล้วไงเขาไม่ได้สนับสนุนแล้วเขาหยุดไปแล้วเนี่ย government spending มันน้อยลงมันก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับแล้วการที่มัน import สูงเนี่ยปกติแล้วคนอเมริกันเนี่ย import สินค้า import อะไรเข้ามานะแล้วก็มีการบริโภคเพิ่มขึ้นในประเทศเนี่ยโอเคผมเข้าใจนะว่า import เนี่ยมันทำให้ตัวเลข GDP มันดูติดลบ แต่อย่างน้อยๆมันก็เป็นตัวบ่งชี้ว่าเอ้ยมันยังมี purchasing power นะมีการซื้อของนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นของจากต่างประเทศก็ตามเนี่ยมันก็ดูไม่ได้เป็นปัญหาขนาดนั้น ส่วนตัวเลขสำคัญสำคัญอย่าง personal consumption อย่างเงี้ยก็ยังเติบโต investment ที่เป็น non residential ก็เห็นชัดเจนว่าโอเคมันเป็นการลงทุนในพวก equipment นะครับแสดงว่ามันภาคธุรกิจภาคอะไรเนี่ยมีการขยายตัว เขาก็เลยมีการลงทุนในพวกเครื่องจักรอุปกรณ์ต่างๆ โดยรวมเนี่ยมันเป็นสัญญาณที่ดีอยู่ ไม่ได้น่าตกใจขนาดนั้น อย่างน้อยๆ ก็ในเวลานี้ แต่ทีนี้ไอ้สิ่งที่เราควรที่จะต้อง concern แล้วก็จับตามองเนี่ยก็คือไอ้เงินเฟ้อที่สูงเนี่ยที่แบบโอ้โห 7.8 8% อย่างเงี้ยมันเป็นเงินเฟ้อในระดับที่มันสูงขึ้นกว่าเดิมด้วยนะครับแล้วเราก็ต้องสงสัยว่าเอ๊ะแล้วมันจะสูงขึ้นไปอีกไหมเพราะช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเราเห็นว่าโอเคมันมีสงครามใช่ไหมมันมี disruption ใน supply chain แล้วเผลอๆในจีนเนี่ยก็จะเริ่มมีปัญหาเพราะว่าจีนก็จะมี lockdown zero covid นู่นนี่เนี่ยมันจะทำให้ supply chain มันมีปัญหามากขึ้นไปอีกหรือเปล่านะครับเงินเฟ้อที่มันสูงขึ้นไปเยอะๆนานๆเนี่ยสุดท้ายพอของมันแพงขึ้นเรื่อยๆเนี่ย การบริโภคของคนเนี่ยมันก็จะต้องลดลงในที่สุด อย่างประเทศไทยเนี่ยเราก็เริ่มเห็นแล้วเห็นไหมเร็วๆนี้ก็เริ่มมีข่าวแล้วว่าโอ้โหน้ำมันราคาน้ำมันปรับสูงขึ้นดีเซลปรับสูงขึ้นนะครับผักแพงขึ้นสินค้าแพงขึ้น เดี๋ยวสักพักอ่ะมันก็จะเริ่มมีผลนะครับถ้ามันเป็นอย่างนี้ต่อเนื่องยาวๆเนี่ย กิจกรรมทางเศรษฐกิจมันก็จะลดลงแน่นอน มีผลกระทบจริงแน่นอน แต่ในเวลานี้ยังไม่ขนาดนั้น และพาดหัวข่าวที่บอกว่า US GDP ติดลบ 1.4%อันนี้ก็น่าจะเป็นแค่ว่าลืมใส่คำว่า real GDP นะครับ ดันใช้คำว่า GDP เฉยๆ มันก็เลยดูแบบน่ากลัวเป็นพิเศษ แต่จริงๆก็ยังไม่ได้ถึงขนาดนั้น โอเคไหม
วิดีโอนี้จบลงเพียงเท่านี้ ถ้ารู้สึกว่าเนื้อหามันเกิดประโยชน์สำหรับคุณก็ฝากกดไลค์แล้วก็แบ่งปันแชร์มันต่อไปด้วยให้มันไปเกิดประโยชน์กับคนอื่นนะครับ นอกเหนือจากนั้นถ้าเกิดต้องการที่จะดูวิดีโอย้อนหลังของเรา หรือติดตามวิดีโอใหม่ๆของเราก็ทำได้บน Facebook กับ YouTube Smart Stock Investment แล้วสำหรับคนที่ตั้งใจจะลงทุนด้วยตัวเองจริงจังและกำลังศึกษาหาความรู้อยู่ ผมขออนุญาตโปรโมทนิดนึง ตอนนี้เรามีหลักสูตรที่เราสร้างขึ้นมา เพื่อสร้างให้คนที่เรียนเนี่ยลงทุนชนะตลาดโดยใช้วิธีแบบเดียวกับที่เราทำคุณจะได้ไม่ต้องเสี่ยงเสียเงินเสียเวลางมหาวิธีการลองผิดลองถูกด้วยตัวเอง แล้วเรามีให้ทดลองเรียนฟรีด้วยรายละเอียดเนี่ยจะอยู่บนเว็บ ซึ่งเราทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่าง แล้วเจอกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีครับ